ครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็ทดสอบเตาทำขนมไข่นะ เตาขนมไข่เนี่ยครับจริงๆแล้วมันก็คือเตาขนมครกนะเตาขนมครกนี่แหละครับ28หลุมแบบนี้เลยนะครับเพียงแต่เปลี่ยนเบ้ามาเป็นเตาขนมไข่นะครับเปลี่ยนเบ้ามาเป็นเตาขนมไข่หรือเตาขนมครกสิงคโปร์ก็ใช้เตาตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับก็ใช้เตาเดียวกันนะครับก็นี่ครับ เป็นขนมไข่นะครับก็อุปกรณ์ ที่มีนะครับก็มีเบ้านะครับแล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนนะครับ แล้วก็เตา C30 นะครับแล้วก็เป็นวาล์วโยกนะครับวาล์วโยกเราก็สังเกตง่ายนะครับเวลาปิดจะขวางแบบนี้นะครับเวลาเปิดก็ดึงมาหาเรานะครับมันก็สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับนี่เปิดครับเปิดนี่ไฟติดแล้วนะครับ ถ้าปิดก็คือตัวนี้เปิดนะครับดึงเข้ามาหาเรานะครับเราจะไม่สับสนครับเวลาใช้นี่ครับนี่ไฟจะออกสม่ำเสมออย่างนี้นะครับเพราะว่าเตาทำขนมครกเนี่ยแต่เวลาลงแผ่นกระจายความร้อนที่เราให้คุณลูกค้าไปนะครับก็เปิดตรงกลางก่อนนะครับ เปิดตรงกลางก่อน เปิดตรงกลางก่อนแล้วก็ค่อยวางแผ่น นะครับก็ จะไม่อันตรายอย่าวางแล้วก็มาวางแผ่นแล้วมาใส่ จุดทีหลังเนี่ยอันตรายนะครับวางแผ่นปุ๊บแล้วก็วางเบ้า ไปเลย นะครับเบ้าตัวนี้จะพอดีกับเตาเลยนะครับ จะพอดีกับเตานะครับ เตาขนมไข่นะครับก็ เราจะมาเป็นเตาทำเตาขนมครกก็เพียงแต่ว่าเปลี่ยนแค่เบ้านะเปลี่ยนแค่เบ้าเป็นแบบนี้เท่านั้นเองนะครับนี่ครับก็เหมือนกันนะครับลักษณะอย่างนี้นะบางครั้งนี่ทำเตาอยากทำเตาขนมไข่และอยากขายขนมครกก็ซื้อแค่เบ้ามาใส่ก็ใช้ได้เลยครับเป็นวาล์วนี่เราเป็นเดินด้านหน้าจะเป็นเตาคู่เนี่ยนะเราจะเดินด้านหน้านะครับแล้วเราก็จะถอดไอ้ตัวนี้ออกนะครับซึ่งเป็นตัวปิดตัวสุดท้ายตรงนี้ นะครับ แล้วก็ใส่หางปลาเข้ามาเพื่อให้เป็นคู่กัน ก็เดินด้านหน้าก็สวยงามไม่เกะกะนะครับไม่ต้องใช้3ทางนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าจะต่อตัวที่4ที่5หรือ3ก็เพียงจะจุดตรงนี้บอกทางร้านได้เลยนะครับเราจะประกอบไปให้เรียบร้อยเลยนะครับคุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับถ้าคุณลูกค้าสนใจก็โทรสั่งซื้อได้นะครับที่ตามเบอร์ข้างล่างตลาดไทแก๊สนะครับเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับสินค้าเราประกอบ เราเป็นของคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรนะครับแล้วก็บริการหลังการขายเนี่ยสามารถโทรมาคุยกับผมได้เลยถ้าเกิดมีปัญหาใช้ไปแล้วว่าเอ๊ะทำไมไฟมันไม่แรงอะไรลักษณะอย่างนี้นะครับก็โทรเข้ามาเรายินดี บริการ คุณลูกค้านะครับ โทรมาเบอร์นี้นะครับ เสียงนี้จะเป็นคนรับสายเลยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับ หวังว่าร้านตลาดไทแก๊สคงได้รับการสนับสนุนจากคุณลูกค้านะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ร่ำรวยมีเงินใช้ตลอดนะครับ สวัสดีครับ